เพลงอะไรบ้าง
อ่ะโบโบแบแบนี่ไม่มีนะเพลงห้า ฮะก็จริงๆแล้วอ่ะ มีมากมายมีมากมายตั้งแต่ทำกันมานะครับหนึ่งในเพลงที่
มากมายมากมาย
ที่ผมร้องไปตะกี้ก็คือเพลงชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอก็เป็นหนึ่งในเพลงที่พี่แอมเขียนให้ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ที่มีความหมายกับกับผมมากเพราะว่าเป็นเพลงที่ปล่อยเป็นเพลงแรกหลังจากที่ออกมาเปิด Billkin Entertainment ด้วยอะไรเงี้ยครับก็แล้วก็
อืม
เป็นเพลงหนึ่งในเพลงที่ที่ประสบความสำเร็จที่สุดที่พี่แอม
เออดูไม่เชื่อเนาะ
เขียนมาให้แล้วก็ produce ทำให้ทุกอย่างเพลงนี้มันออกมา อร่อยเหมือนที่ทุกคนได้ชิมกันนะครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีเพลงดังขนาดนี้แล้ว
อร่อยไหม
ก็ซบเซาไปตามกาลเวลา
ไม่ใช่เพลงอื่นก็ดีอีกแบบหนึ่งไงเออดีคนละแบบ
อ่า ใช่ใช่อ่ะเธอบ้างเธอบ้าง
ฉันทำไมอ่ะ
การทำงานกับพี่แอมเป็นยังไงบ้างเป็นไงบ้างจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ ก็ทำงานกับพี่แอมมาครับผมหลายๆเพลงแล้วทุกคนก็เคยได้ยินกันอย่างเช่นแบบรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
ไม่เคยไม่เคยอ่ะไม่เคย
พี่เบล
ฟ้องพ่ออีกแล้วเหรอ
อ่ารู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงเดี่ยวฉันก็คือลังเล
อืม
เออ
มีอะไรอีก
โคตรพิเศษ
อ่าอะไรอีก
มีเหรอ มีประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้แล้วก็
ประมาณนี้
อีกหลังจากนี้อีกถมไป
ใช
ที่คิด่ว่ายังไงก็เป็นเป็นพี่สาวที่เราคงได้กลับมาทำอะไรด้วยกันอีก
เจอกันบ่อย
แล้วก็อย่างที่พี่บอกว่าหนึ่งในเพลงที่พี่แอมเขียนให้เรา ทั้งสองคนเป็นเพลงแรกของเราสองคนก็คือเพลง
ๆโคตรพิเศษ
โคตรพิเศษซึ่งซึ่งเพลงนี้ก็มี อ่าทั้งเวอร์ชั่นของของพีพีแล้วก็เวอร์ชั่นของผมด้วยอะไรเงี้ยครับก็วันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเพลงนี้ใครจะเป็นตัวแทนร้องเพลงนี้ดีก็เลย
แล้วก็ขั้นของเธอ
ก็เลยให้พีพีร้องไปเลย
ได้อยู่แล้ว
ฮะ
ได้อยู่แล้ว
เอานะ
เพลงอื่นเธอก็ร้องแทนฉันไง เอาปะล่ะ
ได้อยู่แล้ว
เอาปะล่ะ
ได้อยู่แล้ว
เราด้วยกันร้องด้วยกันร้องด้วยกัน
อ่าร้องด้วยกันร้องด้วยกันร้อง